สวัสดีค่ะ ข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะ รายงานข่าวประจำวันพุธที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 วันอาสาฬหบูชา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาพุทธศาสนิกชนก็จะได้มีโอกาส ร่วมทำบุญถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝนนะคะ สำหรับในวันนี้มีรายละเอียดที่น่าสนใจของข่าว 2-3 ข่าวค่ะ สักครู่กลับมาติดตามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวข่าวแรกค่ะ สถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีพบผู้ติดเชื้อ 6 รายค่ะ สถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนั้นมีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้น 6 รายนะคะ โดยผู้ป่วยยืนยันสะสมแล้ว 35,227 ราย มีผู้ที่ป่วยแล้วก็รักษาตัวจนกระทั่งกลับบ้านได้ 13 ราย และกำลังรักษาตัวอยู่ที่ 129 ราย เสียชีวิตยังคงที่ค่ะ ตั้งแต่ 1 มกราคมถึงวันที่ 12 กรกฎาคม 205 รายนะคะ สถิติจะไม่มากเกินไป ถ้าเราใส่ใจในการร่วมกันรักษาสุขอนามัยการป้องกันโควิด -19 นั่นก็คือกินของร้อนใช้ช้อนกลางและช้อนส่วนตัวล้างมือให้ทั่วหน้ามือหลังมือถือปฏิบัติสวมหน้ากากอนามัย ไปไหนใกล้ไกลใช้สเปรย์แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ค่ะ และตาจมูกปากไม่ล้วงแคะแกะเกานะคะ หากคันใช้หลังมือแตะเบาๆบรรเทาอาการคัน ช่วยเลี่ยงการติดเชื้อโควิดได้ค่ะ สิ่งที่ทางการแพทย์แนะนำและปฏิบัติ ห่างไกลจากโควิด ห่างไกลจากไข้หวัดใหญ่ ห่างไกลจากเรื่องของ ฝีดาษลิงก็คือไปไหนใกล้ไกลสวมหน้ากากอนามัยเมื่อพ้นชายคาบ้าน เป็นมาตรการสร้างความปลอดภัยสำหรับสุขอนามัยของทุกท่านค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและข่าวนี้นะคะเป็นข่าวที่คนลพบุรีค่ะ จะได้ชิมอาหารข้าวเพียงจานละ 10 บาทนะคะ ตักข้าวสวยแบบไม่อั้นค่ะ แล้วก็เจ้าของวัย 27 ปีเป็นหนุ่มนักดนตรีนะคะ บอกว่า สามารถใช้บริการได้จนกว่าวัตถุดิบจะแพงแล้วก็รับไม่ไหวก็จะหยุดขาย ที่ร้านเฮียแบงค์แกง10 บาทค่ะ ตั้งอยู่ที่อาคารพาณิชย์ริมถนนพหลโยธินช่วงยูเทิร์นวิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรี ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ได้เปิดร้านวันแรกขายกับข้าวจานละ10 บาท ข้าวสวย10 บาท ตักกินไม่อั้น ให้คนจังหวัดลพบุรีและใกล้เคียงได้มาทานอาหารกันแต่เช้ามืดถึงกลางดึก เป็นที่ชื่นชอบสำหรับคนวัยทำงานและผู้มีรายได้น้อย เมนูอาหารมีหลากหลายอย่างทั้งน้ำพริก ของทอดเป็นชิ้น ผัดเผ็ด ผัดผักต้มจืด และแกงอีกหลายอย่างกว่า10 อย่าง ตักใส่ชามรอลูกค้าเลือกหยิบกินกันตามใจชอบ ทางร้านรับประกันความอร่อย อาหารเด็ดที่นี่จะเป็นต้มจืดมะระยัดไส้หมูสับ และไข่พะโล้ นายการสิมบุตรอายุ 27 ปีหนุ่มเจ้าของร้านบอกกล่าวถึงที่มาของร้านเฮียแบงค์แกง10 บาท ได้เกิดขึ้นจากที่ตนเองเป็นคนชอบกินข้าวแกงอยู่แล้ว และชอบกินหลายอย่าง แต่บางครั้งคิดว่าเรากินข้าวแกงบางวันก็แค่2อย่างต้องจ่ายถึง100 บาท จึงเป็นที่มาและได้จัดแบบเซตเล็กๆ ให้คนรุ่นใหม่ได้กินอาหารที่มีความหลากหลาย ราคาข้าวแกง10 บาท ที่ร้านก็หวังว่าจะมีลูกค้ามาซื้อกินซ้ำๆทุกๆวัน เพื่อให้มีทุนไปซื้อวัตถุดิบมาทำขาย ถึงแม้ราคาทั้งผักและเนื้อสัตว์ตลอดจนเครื่องปรุงรสต่างๆจะขึ้นราคา ทางร้านก็จะขอสู้ไปจนกว่าเราจะสู้ไม่ไหว แต่อย่างน้อยเราก็สามารถเก็บความทรงจำนี้เอาไว้ว่าอย่างน้อย เราเคยทำข้าวแกง10 บาทขาย เป็นการช่วยเหลือคนอื่น ซึ่งบางคนก็มีเงินติดตัวอยู่แค่20 บาทก็สามารถกินได้ ในอดีตตนมีอาชีพเล่นนักดนตรี เล่นดนตรีตามร้านอาหาร ช่วงกลางคืนชีวิตก็ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรข้าวแกงเลย แต่วันหนึ่งมีความรู้สึกว่าข้าวแกงจับต้องง่าย ประกอบกับในช่วงโรคระบาดของโควิด -19 และข้าวของต่างๆในการดำรงชีพของผู้คนแพงขึ้น ผู้คนใช้ชีวิตลำบากมากขึ้น รายได้ก็ลดลง ตนจึงอยากช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน จึงได้นำเงินที่เก็บสะสมเอาไว้มาลงทุนเปิดร้านขายข้าวแกงราคาถูกที่สุด เพื่อให้กลุ่มคนใช้แรงงาน คนทำงานและผู้มีรายได้น้อย ได้มีโอกาสกินอาหารราคาถูกที่จับต้องได้ ตอนนี้เปิดขายอยู่2สาขา สาขาแรกร้านตั้งอยู่ที่ถนนรามเดโชเยื้องวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี สาขา2เพิ่งเปิดใหม่ ตั้งอยู่ริมถนนพหลโยธินช่วงยูเทิร์นวิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรี ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เปิดขายตั้งแต่ตี 5ถึงตี 2ข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียว อยากให้ผู้มาอุดหนุนได้มาใช้บริการกันเยอะๆ จะได้มีทุนไปซื้อวัตถุดิบมาทำอาหาร ให้ได้กินกันไปยาวๆ
แล้วขอบคุณด้วย ครับสวัสดีครับ ถุงหนึ่งนะครับโอเคเราเทโพถุงหนึ่งนะครับแล้วก็ เพิ่มใช่ไหมครับ
ครับที่ไปที่มาของข้าวแกง10 บาทนี่เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ครับสวัสดีครับก็ข้าวแกง10 บาทนะครับเกิดขึ้นได้จาก เราเป็นคนชอบกินข้าวแกงอยู่แล้วครับผมแล้วก็เนื่องจากเรา อยากกินหลายอย่างครับก็คือสมัยนี้นะครับก็จะจ่ายข้าวแกง แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกินแค่สองเมนูแต่ว่าจ่าย100มันก็แพงไปผมก็เลยจัดเซตเป็นแบบเล็กๆให้คนรุ่นใหม่แล้วก็คนสมัยนี้ได้กินได้หลากหลายครับใช่
แล้วเราตอนนี้เราได้เปิดกี่สาขายังไงบ้างครับ
ตอนนี้เปิดไป10 วันก็เปิดมา2สาขาครับก็สาขาแรกจะอยู่ที่ สายสองครับสระแก้วนะครับสะพาน3ครับแล้วก็สาขานี้เป็นสาขาใหม่เพิ่งเปิดวันแรกก็ อยู่ที่ยูเทิร์นโลตัสครับ
ครับผม ในขณะที่ วัตถุดิบของการ มาทำข้าวแกงอาหารเนี่ยมันขึ้นราคาเนี่ยเราอยู่ได้ยังไงในราคา10
ครับ
บาทครับ
เราอยู่ได้จากลูกค้าที่จะมาซื้อซ้ำครับก็คือเนื่องจากว่าเราอาศัยว่าพี่น้องกันครับก็คืออยากให้เขามากินบ่อยๆนะครับคือผมไม่รู้หรอกว่าผมจะทำราคานี้ได้นานแค่ไหนแต่ผมอยากจะเก็บภาพความทรงจำนี้ไว้ว่าอย่างน้อยเราเคยทำ10 บาทแล้วเราได้ช่วยคนบางคนเขามีตังค์แค่20 บาทเขาก็กินอิ่มได้ครับ
ครับ ครับ
ครับผม
วันหนึ่งเรามีข้าวแกงกี่อย่างครับเนี่ย
วันหนึ่งประมาณขั้นต่ำเลยครับต้อง10
ครับ
กว่าอย่างแล้วกัน10 กว่าอย่าง
ครับ อย่างเช่นเป็นประเภทไหนบ้างครับอาหาร
Signature ของเราก็จะเป็นมะระต้มมะระนะครับมีพะโล้นะครับมีเทโพอย่างเงี้ยครับก็เป็นข้าวแกงที่ขายหมดทุกวันผัด
ครับ อืม
พริกถั่วอย่างเงี้ยครับใช่ ก็ 15 อย่าง
เมื่อก่อนครับผม เมื่อก่อนเคยทำอะไรมาก่อนหรือเปล่าครับถึงได้มาขายข้าวแกง
เมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนก็คือ เล่นดนตรีกลางคืนอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข้าวแกงเลยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าข้าวแกงเนี่ยจับต้องง่าย
อ๋อ ครับผม
เหมือนแบบ คือผมก็พกตังค์แค่50 บาทอะเนาะ <chuckles> แล้วทีนี้ก็เลยเหมือนแบบว่าเราได้กินข้าวแกงแต่ว่าเราอยากได้กินหลากหลายเมนูก็เลยเปิดแบบนี้ขึ้นมาครับเป็นข้าวแกง10
ครับ
บาท
ครับผม
ครับบางคนมากับเพื่อนเนี่ยได้กินหลากหลาย
แล้ว
<chuckles>
ค่ะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมคะ และข่าวนี้นะคะเป็นข่าวที่ประชาชนชาวลพบุรีเฝ้าติดตามกันมาโดยตลอดก็คือคดีของป้านิตเจ้าหนี้เงินกู้ที่ถูกลูกหนี้ลวงไปฆ่ามีความคืบหน้าในเรื่องของการเผาศพค่ะ จากเหตุการณ์การหายตัวไปของนางนิดเจ้าหนี้ได้ถูกร้อยโทพิพัฒน์พงษ์เงินลาอายุ 36 ปีสังกัดกองพันฐานปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 3 ลพบุรีซึ่งเป็นลูกหนี้กว่า 2 ล้านบาทอุ้มหายตัวไปจากบ้านพักเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2565 และต่อมาวันที่ 11 เมษายน 2565 ชาวบ้านพบศพร้อยโทพิพัฒน์พงษ์เงินลานอนเสียชีวิตสภาพรมควันอยู่ในรถยนต์กระบะอีซูซุแบบ 4 ประตูสีบลอนด์ หมายเลขทะเบียนกไก่พพาน 7171 ลพบุรีติดเครื่องยนต์และเปิดแอร์จอดอยู่บริเวณหน้าเมรุเผาศพวัดพลอยสุวรรณหมู่ที่ 1 ตำบลโพตรุอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของนางนิดสังวรอายุ 60 ปีซึ่งเป็นเจ้าหนี้ ที่ผู้ตายกู้ยืมเงินมามากกว่า 2 ล้านบาท โดยทางร้อยตรีนพรัตน์สังวรสามีนางนิดได้มาแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีเมื่อวันที่ 12 เมษายน 2565 เวลาประมาณ 8 โมงที่ผ่านมา และทางเจ้าหน้าที่ได้จัดชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข่าวพร้อมตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่บ้านซึ่งก็พบว่าผู้ตายได้ขับรถไปรับนางนิดสังวรเจ้าหนี้ไปจากบ้านพักเมื่อเวลา 13:20 น.แล้วได้หายตัวไป หลังจากนั้นทางสามีและญาติได้พยายามโทรติดต่อทั้งผู้ตายและนางนิดแต่โทรศัพท์ถูกปิดสัญญาณทั้งสองเครื่องไม่สามารถติดต่อได้ นางนิดหายตัวไปนานถึง 2 เดือน จนกระทั่งว่าเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 10 มิถุนายน 2565 เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีได้รับแจ้งจากคนหาปลาว่าพบโครงกระดูกมนุษย์ภายในบริเวณลำคลองคู่ขนานกับคลองชัยนาทป่าสัก หมู่ที่ 1 ตำบลกกโก อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เป็นคลองที่มีแต่ผักตบชวาเต็มผิวน้ำที่ริมตลิ่งพบโครงกระดูกเป็นกะโหลกศีรษะมนุษย์และชิ้นส่วนตามร่างกายจมโคลนอยู่ จึงมีการส่งตรวจพิสูจน์และมีการค้นหากันอย่างต่อเนื่องทุกวัน ซึ่งก็ปรากฏว่าพบบัตรประจำตัวประชาชนระบุชื่อนามสกุลของนางนิดสังวรตกอยู่ริมตลิ่งในแนวเดียวกันกับพบโครงกระดูกซึ่งห่างกันประมาณ50เมตร และนอกจากนี้ยังพบแว่นสายตาของนางนิดทำให้ญาติรู้ทั้งดีใจและเสียใจที่เชื่อแน่ชัดแล้วว่าโครงกระดูกที่พบเป็นของนางนิดที่ถูกหมวดโยอุ้มมาฆ่าแล้วโยนทิ้งศพจมอยู่ในคลองบริเวณนี้ หลังจากนั้นได้นำชิ้นส่วนโครงกระดูกที่พบคาดว่าจะเป็นศพของนางนิดไปตรวจพิสูจน์ DNA กับลูกสาวปรากฏว่ามี DNA ตรงกันนั่นหมายความว่าโครงกระดูกที่พบเป็นของนางนิดสังวรที่ถูกหมวดโยอุ้มฆ่าแล้วนำศพโยนทิ้งคลองเพื่อปกปิดอำพรางคดี ล่าสุดเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2565 ที่วัดถนนแค ตำบลถนนใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ร้อยตรีนพรัตน์สังวรสามีนางนิดและลูกหลานได้นำชิ้นส่วนโครงกระดูกของนางนิดที่พบนำมารวมกันและตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดถนนแคตั้งแต่วันที่ 9 กรกฎาคม 2565 ซึ่งวันนี้เป็นพิธีเผาศพโดยมีพันเอกชนินทร์สิงหนาถนิติรักษ์รองผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ประธานในพิธีพระมหาสันติสุกิตโตด็อกเตอร์ประธานฝ่ายสงฆ์ และทนายตั้ม นายสิทธาเบี้ยบังเกิดให้เกียรติมาร่วมพิธีพร้อมด้วยญาติมิตรร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง ด้านร้อยตรีนพรัตน์สังวรสามีนางนิดกล่าวกับผู้สื่อข่าวถึงความค้างคาใจภรรยาถูกอุ้มฆ่าเชื่อว่าหมวดโยคงไม่ทำเพียงแค่คนเดียวและตนเองก็ยังพบหลักฐานใหม่อีกซึ่งเป็นคลิปขณะหมวดโยหลังจากอุ้มฆ่าภรรยาทิ้งคลองแล้วได้ขับรถกระบะหลบหนีมุ่งหน้ากลับบ้านแต่ระหว่างทางหมวดโยได้เปิดกระจกรถประตูขวาทั้งสองบานทำให้มีร่างของคนที่นั่งอยู่ที่เบาะหลังของหมวดโยซึ่งตนเองกำลังติดต่อหาผู้เชี่ยวชาญได้ดูภาพเพราะอยากทราบว่าคนที่นั่งเบาะหลังเป็นหญิงหรือชายและมีการทำเป็นขบวนการหรือไม่ อยากให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ช่วยติดตามในเรื่องนี้ให้ด้วย ส่วนทางฝ่ายญาติหมวดโยจนถึงวันนี้ก็ยังไม่เคยมีใครมาพูดคุยติดต่อเรื่องชดใช้หนี้จำนวนกว่า2 ล้านบาทแต่อย่างใด ตนเองก็ได้ขอให้ทางทนายตั้มนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทำเรื่องฟ้องตอนนี้ครอบครัวเริ่มมีจิตใจดีขึ้นหลังจากที่พบโครงกระดูกนางนิดมาทำพิธีทางศาสนาส่งดวงวิญญาณไปเป็นนางฟ้าสู่สวรรค์ ร้อยตรีนพรัตน์สังวรสามีนางนิดยังได้กล่าวด้วยว่า หลังจากที่เชิญดวงวิญญาณนางนิดกลับมาที่บ้านแล้วก็มีลูกหลานได้ยินเสียงคล้ายมีคนเดินอยู่ในห้องนอน 2-3 วันติดต่อกัน นอกจากนี้ลูกหลานยังโชคดีถูกหวยเลขของนางนิดมา2งวดติดๆกันแล้ว งวดแรก29เป็นวันเกิดงวดที่2เลขตรงกับวันครบรอบอายุ61ปี ส่วนงวดนี้รอลุ้นว่าจะตรงกับเลขปีพ.ศ.เกิดนางนิดหรือไม่ซึ่งนางนิดสังวรเกิดวันที่29ตุลาคม 2504 จบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีอาชีพครูตามสาขาการศึกษาที่ได้เรียนรู้
อันนี้ที่โค้งกับขา
อันนี้มือนะ ขาขานี่ส้นเท้าอยู่นู้น
เป็นหนังเนื้อยังติดเลยนะอันนี้มือ
อันนี้
เท้า
อันนี้ส้นเท้านะส้นเท้า อันนี้เท้าขวา
อันนู้นใช่ไหมพี่
ไม่กล้าขยับมากเดี๋ยวเหยียบ เหยียบที่โครง ปิ้นมาดู ขยับมาก
ผมก็ไป10 โมงเนี่ย
ใครไปวะผู้ป่วย
ปล่อยเขานะ
แดดร้อนด้วย โอ้ยตามหามาจน อันนั้นแหละ
พี่มาที่เกิดเหตุเลยแล้วฝากตังค์ให้แบนไป ครับ
นี่แหละ
ความตายอันเที่ยงแท้ ทุกคนจะหลุดพ้นจากความตายไปไม่ได้ รองผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ประธานในพิธี และคุณ ทำหน้าที่พิธีกรในพิธีฌาปนศพนายนิสังวรในวันนี้
วานิรุชันติเตสังโมปะสโมสุโข
ซึ่งทั้งสองด้านนะครับ เพื่อความ เรียบร้อยและมาตรการ ร่วมกันขอกราบขอบคุณทุกท่านภาพขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับในความเมตตาต่อเจ้าภาพนะครับ ขอเป็นแถวเดียวนะครับขอขอบคุณครับ
โอ้ยนี่ต้องไปเซ็นหนังสือเลย
ตอนนี้รอยืนยันทางด้าน เอกสารข้างของเรา
นะไปอยู่ที่ดีๆนะแม่นะ รักแม่นะ แม่นะ แม่นะ
ขอถ่ายแป๊บกุ้งก้อย
แม่นะแม่นะ เดินไปแล้วแม่ รักแม่นะ
ได้อย่าให้น้ำตาโดนนะ จับแม่ได้บอกแม่อย่าให้น้ำตา
สบายแล้ว สวยนะแม่นะ
ใครจะซื้อที่เสริมบารมีให้คนตายซื้อเลยนะคะ
นางนิสังวรสมรสกับร้อยตรีนพรัตน์สังวร มีบุตรธิดาด้วยกันสองคนคือ 1. นางสาวดรุณีสังวร
ระบายกลิ่นคาวในรถเนี่ยมันมีคนข้างหลังด้วยนะ แต่ทีนี้มันบอกว่าตำรวจมันบอกว่ามีคนเดียว ทีนี้กรณีนี้มันมีคนข้างหลังร่วมด้วย นี่ผมกำลัง หาคนมาถอดอยู่
ซูมมาแล้วเหรอ
ซูมได้แค่นี้
เส้นทางไหน
เส้นทางก็จากที่พบศพเลยย้อนกลับมา ทางบายพาสอ่ะ ผมติดใจเรื่องคดีว่าต้องมีผู้ร่วมขบวนการอยู่ครับผมอยากให้เจ้าที่ช่วย ติดตามคดีนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าผม สังเกตว่าเขาทำคนเดียวไม่ได้ต้องมีผู้ร่วม ขบวนการครับ
ตอนนี้มีหลักฐานอะไรที่ว่าคิดว่าจะเป็น มีคนร่วมกระบวนการครับ
หลักฐานผมก็มีกล้องวงจรปิดที่ว่าถ่ายมาตอนเปิดกระจกเพื่อให้กลิ่นคาวเลือดออกไปแล้วครับผมเปิดดูสังเกตว่ามีคนอยู่ในรถ ด้วยครับ
แล้วเราได้ติดตามคดีกับเจ้าที่ตำรวจอย่างไรบ้างครับ
อย่างนี้ผมไม่กล้าไปติดตามเพราะให้เป็นเรื่องราวของเจ้าที่ตำรวจผู้จัดการนะครับผมตำรวจผู้ดีเก่งอยู่แล้วครับผมเชื่อครับเชื่อครับ
ผม กรณีแล้วทางญาติของฝ่าย ผู้ต้องหานี้ได้ติดต่อเราบ้างไหมครับ
ไม่เลยครับไม่เคยติดต่อมาเลยครับ
ในส่วนเรื่องเงินที่เราจะต้องติดตามนี้มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างครับ
ความคืบหน้าคือต้องให้ ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดมูลทำเรื่อง ฟ้องให้ครับ
ป้านิดเคยได้มาเข้าฝันลูกหลานยังไงบ้างหรือเปล่าครับ
หลังจากทำพิธี เรียกวิญญาณกลับบ้านก็มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่เหมือนกันครับ
ที่ไหนครับ
ที่ห้องนอนครับ
โอ้หลายวันไหมครับ
สองสามวันติดๆนะครับ
ได้ยินแต่เสียงนะ
ครับ
แล้วมีใครเข้าฝันกับใครบ้างไหม มาบอกอะไรบ้างไหม
เขาฝันไหมเขาไม่ค่อยมีใครได้เข้าฝันแล้วครับ
ครับ ก็รู้สึกไงครับตั้งแต่ต้น ตอนนี้ถูก ฆาตกรรมไปจนบัดนี้จิตใจเป็นไงบ้างครับ
จิตใจก็เริ่มดีขึ้นตั้งแต่ ทราบว่ากระดูกที่พบเป็นภรรยาครับ ก็มีความดีใจที่ได้ทำตามพิธีตามศาสนาให้ภรรยาไปสู่สุคติ เป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะครับ
ครับผมตอนนี้ลูกๆหลานเป็นไงบ้างทำใจได้ไหม
ลูกและหลานก็เริ่มจะทำใจได้ครับเพราะเจอศพคุณแม่แล้วครับ
ครับผมอยากจะฝากอะไรถึงคู่กรณีบ้างไหมครับ
ผมอยากให้เขาออกมารับผิดชอบการกระทำของสามีเขาครับ เพราะ
รับผิดชอบยังไงบ้างให้เขารับผิดชอบอย่างไร
ผิดชอบคือสามีเขาเป็นคนทำร้ายภรรยาผมถึงแก่ความตาย คือเรื่องการเงินอีกเหมือนกันครับเขามาเอาเงินจากภรรยาผมเป็นเรื่องจริงนะครับผมไม่ได้ตุกไม่ได้เมคอะไรขึ้นมา
ครับผม
ครับอยากให้เขารับผิดชอบตัวนี้ครับจะได้ไม่ต้องมีเรื่องมีราวกันท่าน
ตอนนี้ยอดครับผมต่อเลย
ได้จบกันได้ดีๆครับ
ยอดเงินทั้งหมดที่เขาเป็นหนี้ยังเป็นหนี้เราอยู่นี่เบ็ดเสร็จแล้วเท่าไหร่ครับ
2 ล้านกว่าบาทครับ
เราทราบยังว่าโจรนี้ก็เอาเงินไปทำอะไรครับ
บางคนก็ว่าเอาไปซื้อ ที่ ครับบางคนก็ว่า ไป เข้าพระอะไรทำนองนี้แหละครับ
ครับชูสองนิ้วมาแน่แต่วันนั้นไม่รู้จะมากับอะไรมากับเก้า
ไม่วันแรกเลยอะครับ หวยออกวันแรก9229ใช่ไหมครับ
อ่า
คือออกงวดแรกแล้ว
ครับ
ก็ถูกไปแล้ว งวดที่สอง ที่ผ่านมา61อายุเขาครับ
อืม
สองงวดแล้วนะครับ
ครับ
งวดนี้งวดที่สามก็จะให้พศเกิดเขาครับ
พศเกิด
ครับ
พศเกิดของปาเนาะ
ครับ
อืม
ตอนนี้ครอบครัวถูกมาสองงวดแล้วครับ
ของหมดแล้ว
ครับ
29ในตรงอะไร
มันเกิดเขาครับ
มันเกิด
ครับ
แล้วก็มา
อายุครับ
อายุ
61ครับ
เอ็ดแล้วก็จะเป็น
พศเกิดครับ
พศเปิดนี่รอ
สองวันนี้ครับ
วันนี้เนาะวันนี้มาให้โชคของลูกหลานเนาะ
ครับ ครับ
อยู่คนเยอะป่ะ
ไม่เยอะครับคนละใบคนละห้า
อ๋อขอให้มาให้โชคเนาะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือรายละเอียดของข่าวจากทีมข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมา การรายงานข่าวของเราวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วคุณ Narongsuk พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าว ขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ